รบกวนช่วยแนะนำตัวให้กับผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านในขณะนี้นะคะค่ะ
ชื่อ
ผมพิชัยดีสารพันธ์
ค่ะ
หันหน้าทางนี้
ค่ะ
อยู่บ้านมะเกลือ ตำบลมะเกลือ หมู่ที่2จังหวัดนครสวรรค์อำเภอเมืองนครสวรรค์ครับ
ปีนี้คุณพิชัยใช้ดีดีดินเดิมเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ที่4แล้ว
ที่สี่แล้วนะคะแล้วผลการใช้ที่ผ่านมาเป็นยังไงมั่งคะ
มันก็ดีมันย่อยสลายฟางดีแล้วก็ลูกหญ้าก็เบา
ค่ะ ค่ะแล้วเมล็ดข้าวดีดเป็นไงคะ
กี่วัน ข้าวดีดก็ไม่มีครับ
ไม่มีเลยนะคะ
ครับ
ถ้าพูดถึงว่าถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์100%นี้จะแก้ไขปัญหาได้สักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
มันก็
80 90 90ได้นะคะ
80 90 ครับ
แล้วก็เวลาที่ทำนะสังเกตง่ายๆว่าดินหลังจากเราหยดไปแล้วค่ะ
ดิ
ดิ
นจะร่วนหน่อย
นมันจะร่วน แล้วทำให้เป็นไงคะรากข้าวดีไหมคะ
ใส่นะ แล้วข้าวเดิน
ค่ะ
ลึก
สี
สีขาว รากใช่ไหม
ค่ะ รากขาวยาวสมบูรณ์ดีนะคะ
ราก ครับ
ยาวสักกี่นิ้วยาว
ก็ประมาณ สัก เกือบ5 เซน
ค่ะ
คืบ
สักคืบหนึ่งได้
ครับ
ค่ะแล้วก็เวลาที่คุณพิชัยใช้เนี่ยเพื่อนบ้านเป็นไงคะให้ความสนใจไหมคะ
ก็ให้ความสนใจ
ค่ะก็มีการบอกต่อกันนะคะค่ะ
เมื่อกี้เขาก็มาในดงนะเมื่อก่อน ว่าต้องมาลงทะเบียนอะไรนะเขาบอก
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้ไปติดต่อ
ฤดูที่แล้วได้กี่ถังครับ12 ไร่นะ
นี่เกือบ12 เกียน
12 เกณฑ์นะเข้ามาโอ้ก็เกือบ100 ถังนะครับ
ครับ
ถ้าสมมุติว่ามีเกษตรกรอยากจะมาเยี่ยมชมแปลงคุณพิชัยยินดีไหมคะ
ครับได้ครับ
ค่ะค่ะ
จะมาจากลำลูกกาปทุม
ปทุมธานี นี่วันนี้วันที่คุณพิชัยหยดดีดีดินเดิมนี่คือวันที่
ก็นี่
29 เดือนสิงหาคม
ครับ ครับ
2556 นะคะ แปลงนาแปลงนี้จำนวน 13 ไร่นะคะ
ครับ
อยู่บนถนนสาย ธรรมสุนทรหลังอบต.บ้านมะเกลือนะคะ ถ้าสมมติว่าเกษตรกรท่านใดอยากมาเยี่ยมชมก็ติดต่อมาได้ที่บ้านเกษตรปลอดสารพิษ ศูนย์ซุปเปอร์แมนนครสวรรค์ค่ะ
สวัสดีผู้ชมซะหน่อย
ค่ะ สวัสดีผู้ชมนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ